เดี๋ยวเราจะมาดูเส้นนะอ่าหนึ่งเก้าเจ็ดอ่า เจ็ดเก้า สิบสอง อ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วเท่าไหร่นะ สามห้าแปด อันนี้ เก้าเจ็ดเก้า เจ็ด อ่าถ้าคนมีทุกตัวจะดีเหมือนกันนะอ่า หนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวเรามาดูวงกลมแล้วเราก็จะมาขีดเส้นละนะ อันนี้เขาเรียกว่า สิบสองเส้นสิบสองเส้นอ่าไม่ใช่เส้นประธานสิบนะอันนี้อะไรนะอ่าถ้าเราดูเราดูลายมือใครเรียนลายมือมาบ้างยกมือที่ไม่มีแม่หมอเลยอะไรเนี่ย ใครดูลายมือมาบ้าง เคยดูลายมือไหมไม่ไม่ไม่ดูลายมืออย่างน้อยๆแต่มาว่าคนก็เคยไปดูลายมือใช่ไหมไปให้หมอดูลายมือเคยไหมแล้วหมอก็ว่าเส้นนี้เป็นเส้นชีวิตเส้นนี้เป็นเส้นวาสนาเส้นนี้เส้นอะไรอ่ามันมีมันมีไหมมีไหม มีใช่ไหมอย่างน้อยก็ต้องเคยได้ยินอะเส้นวาสนาเส้นอ่าเส้นชีวิตเส้นการงานเส้นนั้นมันมีไม่กี่เส้นแต่ในตัวเลขเนี่ยก็มีเหมือนกันทั้งหมดมีสิบสองเส้นอันนี้สำคัญมากนะเราต้องไปท่องเอ๊ะคนที่มาเมื่อกี้มายังเนี่ย ไปรับมาใช่เราไหมอ๋อเดี๋ยวอ๋อเรียนรู้เรื่องไหมไม่เรียนรู้เรื่องเดี๋ยวไป ให้คุณเนติวหน่อยคุณเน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  อ่าช่วยติวคนที่ไปรับมาอย่าไปติวที่กอไผ่นั่นน่ะเพราะมาฟังเนี่ยไม่รู้เรื่องแน่ เราไปติวเลขหนึ่งถึงเลขเก้าแล้วไปสอนเดี๋ยวค่อยเอาส่งมาข้างในก็ได้ นะ ติวตั้งแต่แรกนะเอาวิธีบอกงี้งี้เลขนี้เป็นงี้งี้แล้วก็เดี๋ยวให้ค่อยส่งเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่องเขานะอ่าใช่ใช่ใช่ ไปอืม ไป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 ติวตรงกอไผ่เนี่ยเอาวันเดือนปีเกิดเดี๋ยวจะได้มาเขียนข้างบนด้วย ไปติวบางคนเนี่ยมาวันสุดท้ายเรียนไปแล้วหนึ่งถึงเก้าพลังตัวเลขอะไรไม่ทันมีคนโทรมาอาจารย์มีหลวงพ่อเสือทีมลูกศิษย์มาจะมาสอนไปละวันหนึ่งแบบคล้ายๆแบบนี้แหละ อาตมาว่าจะทันไหมไม่ทันแต่มาดู ไอ คิว เขาโอ้ ไอ คิว เจ็ดเลยนะโอ้ยไม่เป็นไรนี่กระโดดเรียนได้เราให้ใครไม่รู้ใครสอนไม่รู้ใต้กอไผ่พอมาเรียนเรียนปั๊บโอ้โหไปดูคนเพียบเลยแต่ดูไปดูมาแต่มามาดูเอ๊ะสงสัย lucky number เนี่ยมันน่าจะผิดนั่นแหละมันดูบอกยังไงลองดูแต่มามาบอกอ้าวผิดจริงๆด้วยกลับหัวกลับหางเออแล้วนี่แหละคนที่มาไม่เต็มเวลาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยพอบางทีเราเราเราเรียนทางนี้ปุ๊บอ่ะเขามาเราสอนจบไปแล้วเขาไปกลับหัวกลับหางไปเออสุดท้ายก็ก็ถือว่าโอ้โหแม่นน่าดูเลยนะเออบางทีไปยิ่งเรียนรหัสชีวิตเนี่ยใหม่ๆนะสดๆร้อนๆนะยิ่งไปถอดรหัสคนนั้นรับรองสนุกมากๆเลยอ่าบอกผิดบอกถูกพูดไปผิดผิดถูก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 ผิดผิดอ้าวไม่รู้มันตรงได้ยังไงไม่รู้นะไม่เป็นต้องห่วง อ่ะต่อไปเรามาดูขีดสิบสองเส้นนะมันจะมีเส้นอะไรบ้างนะอ่าแล้ววงกลมกันนะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองสองสี่ สาม ห้า แปดโอ้โหเมื่อกี้ของคุณอะไรนะอลิสานี่มีสองตัวใช่ไหมอันนี้ขาดไปตัวเดียวเนี่ย แล้วมีครบถ้าเราเจอคนมีครบนี่เป็นไงบ้างคนนี้เป็นไงบ้าง คนนี้ชีวิตนี่คือว่าบางครั้งนี่อาจจะครบหมดเลยไม่ต้องฝึกฝนอะไรมากเพราะว่าไม่ต้องไปโฟกัสตรงจุดไหนตัวไหนมากเพราะว่ามันมีเกือบครบเลยนะการกระทำความคิดอะนะอ่าเรามาดูปีลบดิหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หก สาม หนึ่ง สี่อ้าวอันนี้หายไปสามตัว งวดหน้านี่ออกแน่สองห้าแปดไม่ใช่นะใครไปซื้อแล้วถูกแล้วแบ่งกันมาคนละครึ่ง เห็นไหม อันนี้เส้นเป็นไงบ้างหายไปไหม ไม่มีเชื่อมไม่ได้เนี่ยเนี่ยเส้นสามเส้นนี่เชื่อมได้แต่อันนี้เชื่อมได้อยู่ อืมอย่างกับเมื่อกี้ใครที่ว่าเออโอนยังไงดีอ่ะใช่ไหมอย่างกับหลวงพ่อเอ๊ะจะโอนยังไงดูที่ของคุณอะไรนะ อ่าคุณอ่าคุณคุณคุณเอ็มเห็นไหมเลขหนึ่งกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่แต่เลขสองมีไหมไม่มีเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยแล้วก็โอนมาให้เลขสองสักตัวหนึ่ง โอนมาให้เลขสองสักตัวหนึ่ง อ่า เพราะว่าเลขสองเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยยอมใครไม่ค่อยก้มหัวใครอ่ามันอัตราตัวกูสูงอ่าไปไม่เชื่อใครไม่ฟังใครมันต้องอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยไหมอ่ามาให้เลขสอง โอเคแล้วไงเลขห้าเป็นไงทำอะไรมีใจไหม บางทีทำธุรกิจนี่ไม่มีใจทำธุรกิจไม่มีใจจะทำธุรกิจอะไรเราก็ใส่ใจไปหน่อยใส่พริกใส่เกลือใส่ซอสใส่ฟ้าทงฟ้าไทยอะไรก็ใส่ไปให้มันให้มันกลมกล่อมนะก็เติมใจไปหน่อย พอเติมใจปุ๊บเนี่ยเส้นมันก็จะมาละแต่หนึ่งเนี่ยมันโอนไปให้ไหนแปดไม่ได้เราก็ต้องใส่เอาเลขเก้าส่งไปให้เลขแปดว่าอะไร เข้าใจไหม เลขที่มันหายไปโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่าโอเคเดี๋ยวดูดูเส้นละต่อไปเรามาดูเส้นแรกเลยเส้นอะไร เส้นนี้หนึ่ง สองสามใครมีเลขหนึ่งสองสามบ้างดูสิให้เราเขียนของตัวเองไปด้วยนะถ้าเรามัวแต่ฟังอาตมาเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะอ่าดูแต่คนตัวอย่างไปเนี่ยอ่าเปิดไปถ้าใครมีหนังสือก็แบ่งกันดูก็ได้นะใครไม่ได้ซื้อนะหนังสือมีไม่ครบเดี๋ยวคุณอันนี้ไปสั่งมาเพิ่มอีกนะอ่าก็ดูได้นะ หนึ่งสองสามอ่า หนึ่งสองสาม ใครมีบ้างยกมือ อ่าหนึ่งสองสามแถวหน้ามีหมดเลยมีทุกคนเลยแต่ข้างหลังไม่เห็นยกมือสงสัยฟังไม่รู้เรื่องอ่ะแม่ชีไปไหนละอ๋อเพิ่งมาละแม่ชีเนี่ยดูแม่ชีชอบลักไก่อ่าใครมีหนึ่งสองสาม มีแม่ชีก็โดดเรียนบ่อยจังเลยนะเนี่ยหายแซบเลย โอเค ต่อไปที่ไต้หวันเนี่ยจะมาไปเรียนจักรกระดูกเนี่ยพระมาเรียนก็เก็บตังค์มัดจำไว้ก่อนแม่ชีมาเรียนก็เก็บตังค์มัดจำไว้ก่อนถ้าไม่เรียนจบเนี่ยเรียนกลางๆเนี่ยเขาจะเอาเงินไปถวายวัดต่อไปสร้างไปสร้างให้หลวงพ่อให้อาจารย์เขาไปสร้างวัดต่อถ้าไม่เรียนถ้าเรียนจบเอาคืนอาตมาก็โดนมัดมือชกแบบนี้เลยนะเพราะว่าโหอาตมาไปเรียนอะไรก็เรียนนะไม่มีอะไรเลยไปนั่งฟังจนเบื่อไปละโน่นนะกอไผ่นั่นนะไปลงครัวนั่นนะแต่ตอนหลังพอเขาเอาเงินมัดจำไว้ปุ๊บเนี่ยเลยก็จำเป็นต้องนั่งเรียนให้จบเพราะว่าขาดเรียนไม่ได้วันไหนมีกิจนิมนต์ก็ไม่ไปรับกิจนิมนต์มาเรียนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนยึดตังค์นี่เดี๋ยวไม่ดีต่อไปคอร์สหน้าเนี่ยเดี๋ยวแม่ชีมาเรียนเนี่ยรอบนี้ยังมาองค์เดียวนะรอบแล้วมากันสี่ห้าองค์แต่ตั้งใจนะสี่ห้าองค์เพราะตั้งใจมาจากจังหวัดเลยก็โอเคนะก็ไม่เป็นไรอ่ะหนึ่งสองสามอันนี้ความคิดมีการกระทำมีไหม ไม่มีของคุณเอ็มนี่ความคิดมีการทำไม่มีหนึ่งสองสามเนี่ยเป็นเส้นศิลปะเส้นตามใจชอบอ่าตามใจชอบตามเพอใจชอบเราถ้าใครมีเส้นศิลปะเนี่ยปุ๊บเนี่ยไปเจอรูปภาพวาดรูปอะไรอ่ะภาพอะไรอย่างกำลังนั่งอ่ะเนี่ยนะ เขาเห็นอาตมาชอบอินหยางมีแต่คนวาดมาให้นะอาตมาแล้วก็มาโชว์นะไม่ได้ประมูลขายนะ อ่าว่าเจออะไรปุ๊บเนี่ยมันก็อะไรนะเป็นศิลปะโอ้โหอันนี้เท่าไหร่แสนหนึ่งล้านหนึ่งศิลปะนี่มันมูลค่าไม่ได้นะดูภาพวาดของอาจารย์เฉลิมชัยนะวาดวาดวาดปุ๊บเนี่ยโอ้โหจะขายเท่าไหร่เลยมันอยู่ที่ความพอเพียงความความชอบใจเราชอบใจยังไงปุ๊บเนี่ยโอ้เขาบอกเท่าไหร่เราก็ซื้อเนี่ยหนึ่งสองสามเดินชอบศิลปะของของคุณเอ็มนี่ศิลปะแบบไหนอ่ะชอบแบบไหนศิลปะเนี่ย
ชอบสะสมของเก่า
ชอบสะสมของเก่าอ๋อลืมบอกไปคนที่สะสมของเก่าเนี่ยจะมีเลขศูนย์เยอะนะอ่าศูนย์ศูนย์เยอะๆเนี่ยนะแล้วก็มันมีเลขสี่ด้วยอ่าเลขศูนย์เลขสี่นี่จะชอบของเก่าเหมือนกันนะ โอเคหนึ่งสองสามเนี่ยศิลปะนะใครมีเส้นเนี่ยไปด้านงานการงานในศิลปะศิลปะนี่มันอ่ามันกว้างมันใหญ่เหมือนกันมวยก็ศิลปะนวดก็ศิลปะวาดรูปก็ศิลปะทำอาหารก็ศิลปะฟ้อนรำทำเพลงศิลปะนักร้องก็ศิลปะมันเยอะเหมือนกันนะศิลปะเนี่ยนะเยอะไม่เยอะ แต่เราจะโฟกัสไปในแนวไหนอะนะการพูดก็มีศิลปะใช่ไหมการนวดก็มีศิลปะมันก็มีเยอะอยู่แต่เรามาดูผ้าของคุณเอ็มเนี่ยมีบวกมีแต่ปีลบไม่มีสองมันหายดึงเส้นมาไม่ได้ เวลาไปเห็นภาพไหนดูอะไรที่เป็นศิลปะเนี่ยคุณเอ็มเนี่ยมองมองแต่ตา มืออย่าต้องของจะเสียครับว่าอะไรเวลาไปดูไปดูของไปดูศิลปะโบราณของเก่าของอะไรเนี่ยโอ้โหมันสวยมากแต่ จับกระเป๋าดูอ๋อมีแค่ห้าร้อยบาทอันนั้นมันอะไรห้าพันกูไม่เอาดีกว่า ดูแต่ตาคือว่าไม่ลงมือทำ แต่ถ้าคนมีเส้นทางโน้นมีอะไรนะหนึ่งสองสามทางโน้นไม่มีเส้นนี้อันนี้ไม่คิดหรอกโหฉันชอบนี่เท่าไหร่ห้าพันจ่ายเลย เป็นไม่เป็นไหม ใครเป็นมีไหมบางคนอ่ะถ้าของที่เรารักเราชอบอ่ะมันเหมือนใช่เลยเห็นโอ้รูปประคำเนี่ยมันใช่เลยว่ามันเหมือนของเก่าเราเนี่ยซื้อเลยเท่าไหร่เท่ากันไม่ไม่ต่อราคาแต่ของถ้าเราไม่ชอบเนี่ยมันแค่ดูดูเออมันบางทีการกระทำมันเนี่ยอย่างกับเนี่ยอันนี้ชอบดูนะชอบไปเที่ยวชมของเก่าไปเที่ยวศิลปะแต่เขาว่าเห็นราคาซองซองโอ้โหราคามันสูงเกินไปไม่ไหวราคานี้ไม่เอาสู้ไม่ได้ไว้ก่อนไปดูดูเออคือว่ามองแต่ตา เป็นไหมสมมติเราจะดูดูชมชมแต่ไม่จะให้เราซื้อไปไว้ที่บ้านไม่รู้จะไว้ตรงไหนเดี๋ยวมันรกเดี๋ยวอะไรเนี่ยไม่เอา อันนี้คือว่ามีความคิดกับการกระทำมันต่างกันตรงนี้อ่ะต่อไปเรามาดูอ่าสองอะไรนะ สี่ห้าหกนะสี่ห้าหกนี่ขาดหกไปเลยดึงเส้นมาไม่ได้อันนี้ก็สี่หกมีห้าไม่มีอ่าเส้นสี่ห้าหกนี้เป็นเส้นรวมพลเส้น perfect นะเหมือนกันอ่าอ่าถ้าคุณเอ็มเนี่ยทำงานเนี่ยทำงานก็ภาษาภาษาจีนว่าหมาหมาหูหูอ่าทำอะไรก็หมาหมาหูหูหรือว่าอะไรงูงูปลาปลาไม่เอาแบบว่าต้องเป๊ะต้องเรียบร้อยใครมีเส้นสี่ห้าหกบางยกมือสิ ไม่มีเลยในนี้หลวงพ่อมีไหมฮะ มีไหมมีไหม เส้นสี่ห้าหกมีเลขสี่เลขห้าเลขหกอ่ะก็ถือว่ามีละ ครับมีไหมใครมีไหมสี่ห้าหก perfect นี่ไงบางคน สี่ห้าหกบางคนทำเนี่ยเสร็จแล้วอะไรนะบางทีสมมติเรากวาดบ้านแล้วบอกให้ลูกกวาดบ้านบอกไม่ก็ว่าโหกวาดอะไรไม่สะอาดเลยเนี่ยยังมีฝุ่นอยู่เลยโอ้สี่ห้าหกบางทีทำอะไรเนี่ยบางทีมันเป็นคนที่ perfect ต้องเป๊ะต้องเนียบสุดท้ายก็ต้องอะไรนะมานั่งทำเองกวาดเองเพราะว่าใช้คนอื่นเนี่ย ไปทำเองดีกว่าอาตมารู้สึกก็จะมีเหมือนกันนะเออ ไม่รู้น่าจะปีไหนนะสี่ห้าหก น่าจะอาตมาจะมีหน่อยหนึ่งนะสี่ห้าหกอ่ามีอยู่ตอนอาตมาเหมือนกันใช้ใช้คนเนี่ยบางทีมันไม่ได้ดั่งใจบางทีเราต้องทำเองนะขี้เกียจใช้บ่อยๆเนี่ยอาตมาทำไปแล้วไม่ไม่อาตมาจะเจอครูบาอาจารย์เนี่ยอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยท่านไม่ได้สอนนะท่านทำให้เราดูนะพอท่านทำดูปุ๊บเราก็เข้าไปช่วยไปช่วยปุ๊บท่านก็ทิ้งละท่านเราก็ต้องไปหางานอื่นแล้วเขาไปช่วยนั่นท่านก็ปล่อยเรา แล้วก็บางทีเนี่ยตอนหลังมาเนี่ยเห็นอาตมามีเด็กดูแลอยู่สามสี่คนบางทีเสาร์อาทิตย์ก็กลับมาบางทีก็ไม่กลับมา บอกให้เขา ดูดส้วมบ้างล้างส้วมบ้างล้างปัดกวาดจะดีบางทีมันก็ไม่ทำสักทีเราก็ต้องมาทำเองอะไรเนี่ยบางทีสี่ห้าหกเนี่ยบางทีไม่ ถ้าคนมีเส้นนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะทำอะไรก็ว่าตั้งเป้าไว้สูงต้องเป๊ะต้องเนียบทำอะไรก็โอ้โหต้องต้องสะอาดต้องอะไรเลยเหนื่อยหน่อยแต่ครับสำหรับคุณเอ็มนี่ไม่เท่าไหร่แล้วแต่อารมณ์วันนี้มีอารมณ์อยากกินอาหารไข่เจียวใส่มะเขือเทศใส่โน่นใส่นี่แบบว่าปรุงแบบว่าโอ้โหเผ็ดใส่อะไรก็ต้องเอาใส่ใจไปด้วยอะไรด้วยอ่าทำแต่วันนี้ไม่มีอารมณ์นะขอให้มันสุกก็พอแล้วกินได้ก็พอละอ่า มันอยู่ที่อารมณ์อยู่ที่อะไรใช่ไหมเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยคนไม่มีเลขห้านี่จะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยที่ว่ามันไม่มีใจจะทำอะไรเนี่ยนะ ต่อไปเรามาดูเจ็ดแปดเก้าเนี่ยอ่าเนี่ยใครมีเจ็ดแปดเก้านี่ที่ว่าเส้นอุปถัมภ์เส้นอำนาจเส้นอะไรนะใครมีเจ็ดแปดเก้าเส้นอำนาจเส้นอุปถัมภ์ไปที่ไหนคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือตลอดเลยอ่าแล้วก็ของอะไรนะโปรตุ้ยบอกว่าอะไรนะเส้นมังกรอ่าแล้วก็ในการกระทำความคิดเนี่ยมีเส้นนี้แปลว่าของคุณเอ็มเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยมีไปที่ไหนตกน้ำไม่ไหวตกไฟไม่ไหม้คนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือตลอดเลยแล้วก็มีอำนาจสั่งชี้นิ้วได้แต่มาดูอันนี้ความคิดนะบางทีอยากจะสั่งคนอื่นก็เอ๊ะ ไม่กล้าสั่งไม่กล้าเลยมันคิดอยากจะทำอยู่นะอยากจะสั่งเฮ้ยไปทำโน่นทำนี่แต่ตัวเองเนี่ยไม่อยากการกระทำจริงๆไม่กล้าสั่งอำนาจสั่งไปไม่มีใครทำตามลูกก็ไม่ทำตามเมียก็ไม่ทำตามแล้วก็นี่มีแต่คิดอยากจะสั่งคนอื่นแต่ไม่ตัวเองอ่าอะไรนะ อ่าพอการกระทำปุ๊บไม่มีเลขแปดใครเป็นอย่างนี้บ้างมีเจ็ดกับมีเก้าแปดหายมีไหมยกมือสิ อ่าพวกนี้โอกาสอยู่ข้างหน้าแล้วไม่รีบอะไรนะไม่รีบคว้าอ่าหลังจากเราเรียนรหัสชีวิตไปเนี่ยเรารู้ว่าอ๋อตัวเลขเราอ่อนเราไม่มีเราตัวอื่นปุ๊บเรารีบเลยเรารีบปฏิบัติเลยว่าต้องอะไรนะ รีบคว้าเลยมีโอกาสแต่มาเองก็เหมือนกันมีเจ็ดกับเก้าไม่มีแปดแต่แปดแต่มามีเมื่อไหร่มีตรงนี้ตรงนี้นะแปดมีตรงนี้อ่าช่วงปัจจุบันเนี่ยนะอันนี้รวมแล้วได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเท่าไหร่ยี่สิบหกอ่าแปดเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงมาเขียนหน่อยนะ อ่ายี่สิบอ่ายี่สิบเจ็ด ตรงนี้เป็นยี่สิบห้า อ่าเนี่ยอาตมาแปดมีช่วงนี้แหละอาตมาเริ่มมีสตังค์ตอนไหนนะตอนหลังเรียนรหัสชีวิตแล้วก็เริ่มอะไรนะอ่าน่าจะประมาณเรียนรหัสสิบสามสิบสี่สามสิบห้าเนี่ยหลังจากเรียนมาปุ๊บเนี่ยมารู้ตัวเองว่าอ๋อตัวเองไม่มีเลขแปดไม่รู้จักอ่าเนี่ยคนนิมนต์ไปสอนตรงนั้นตรงนี้อาจารย์คิดเท่าไหร่แล้วแต่จะให้ พอเขาแล้วแต่ให้แล้วก็รับอ่ะนะเราบอกว่าแล้วแต่จะให้แล้วแต่เขาจะให้แล้วเขาให้มาเท่าไหร่เขาให้มาวันละห้าพันเราก็ยอมรับห้าพันเขาว่าให้มันรับหมื่นหนึ่งเราก็ยอมรับหมื่นเขาให้แสนหนึ่งเราก็ยอมรับแสนหนึ่งเพราะอะไรแล้วแต่จะให้ไงเราไม่รู้จักโอกาสแล้วโอกาสเราเนี่ยบางทีเนี่ยคนเชิญไปคนนิมนต์เราไม่รู้จักเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนมันก็เชิญคนอื่นไปละไม่เอาเราละ ก็ตอนหลังมาเลยละชีวิตเราพวกอาตมาไม่สนใจเลยอ๋อขอได้ไปกันขอมีโอกาสกันรีบคว้าเลยใครถ้ามีเนี่ยมีเจ็ดมีเก้าไม่มีแปดทำอะไรไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยไม่ต้องอะไรรีบทำไปตัดสินใจกันนะพอดีบางครั้งเนี่ยตัดสินใจไปปุ๊บโอ้โหงานชนกันอันนี้ก็ชนนี่ก็ชนบางทีก็เมาหัวปึนหัวเหมือนกันนะบางทีเลขแปดนี่ต้องจัดตารางจัดเวลาให้ดีๆตอนนี้ เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยตาราง มีตารางลาวอินโดจีนอาตมายังเกาหัวจะไปประเทศไหนเนี่ยอาตมาจะเดี๋ยวจะแยบไปดูว่าประเทศไหนได้สตังค์เยอะอาตมาก็จะไปประเทศนั้นเลยประเทศไหนตังค์น้อยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะนะจะจะไปรับประเทศไหนที่อยากให้ไปรับตังค์เยอะๆอาตมาก็จะแผนไปก่อนอันดับแรกอันที่สองมาอันดับลองลองมาอะไรเงี้ย เลขแปด โอเคไหมเจ็ดแปดเก้าใครมีก็ ไม่ต้องห่วงเลยเราเราพูดอะไรไปพวกคนรับฟังใช้ใช้คนอื่นได้ง่ายต่อไป หนึ่งสี่เจ็ดอ่าหนึ่งสี่เจ็ดอันนี้หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดนะของคุณเอ็มมีทั้งบวกทั้งลบหนึ่งสี่เจ็ดใครมีบ้างหนึ่งสี่เจ็ด ยกมือ เส้นนี้เส้นวัตถุเส้นขี้โลภ พวกนี้จะหาเงินหาเงินหาทองหาทอง เส้นขี้โลภยังไงคือว่าจะแสวงหาแต่วัตถุภายนอกจะซื้อบ้านใหญ่ๆรถคันใหญ่ๆวัดหลังใหญ่ๆสำนักใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆเนี่ยจะแสวงหาแต่วัตถุภายนอกเยอะอืมอาตมารู้สึกจะไม่มีนะมีแบบหนึ่งสี่เจ็ด มีไหมไอ้หนึ่งสี่ หนึ่งสี่เจ็ดอาตมาก็มีมีแต่ความคิดนะอาตมาคิดอยากจะมีโรงพยาบาลมีบ้านมีโน่นคิดคิดคิดไม่ทำสักทีตอนเดี๋ยวนี้ห้าสิบไม่ไหวแล้วจะเริ่มไม่มีแรงละแล้วคิดละลงมือทำละนะเดี๋ยวนี้เราเริ่มลงมือทำละหนึ่งสี่เจ็ดนี่เริ่มเริ่มจะสร้างละเริ่มจะสร้างอะไรให้เป็นหลักเป็นฐานให้มั่นคงละ เป็นไหมเป็นไหมหนึ่งสี่เจ็ดนี่เราเราสร้างบ้านล่าสุดนี่จะมาไปบ้านคุณส้มที่แม่ริมอยู่ที่อะไรนะ กินสนามกอล์ฟกิน กินเวอร์แลนด์อะไรนะสนามกอล์ฟที่บ้านทักษิณน่ะอยู่กินวาเล่ใช่ไหมเออเนี่ยนะกินวาเล่ไปดูแล้วโอ้โห ไปดูบ้านที่รวยที่สุดนี่ ไปเจอของคนวิกรมกรดิตที่สนามกอล์ฟที่พัทยาที่ไหนที่แถวชลบุรีพัทยาตรงนั้นไปเข้าไปดูครั้งหนึ่งแล้วอันนั้นใหญ่สุดเลยแต่มาเจอเมื่อวานนี้โอ้โหก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันวันก่อนก่อนจะมาเนี่ย
อยู่อมตะนครใช่ไหมฮะอมตะ
ฮะ อะไรนะ
ของวิกรมกรมดิษฐ์อยู่อมตะ
เหรออ่าใช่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 อมตะนครวิกรมใช่หลังใหญ่มากเลยอ่าอันนี้ก็ระดับระดับระดับสองที่เข้าไปดูเนี่ยเข้าไปเยี่ยมอะไรหลังใหญ่โตเนาะแสดงว่าคนที่มีหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยอ่าจะชอบอ่าชอบแบบไหนชอบอ่ารถก็คันใหญ่ๆบ้านก็คันใหญ่ๆบ้านก็หลังใหญ่ๆอะไรแล้วก็ใหญ่ๆหมดอ่าไม่รู้ว่าคุณเอ็มนี่มีหรือหมดหรือยังเนี่ย หรือว่าหายหมดแล้ว ฮะ หายหมดแล้วเออนี่แหละบางทีอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบางทีอันไหนเป็นของเราเนี่ยเราก็ดึงไว้ได้อันไหนไม่ใช่ของเราเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ไปหายไปเนี่ยบางทีบางทีต้องทำใหม่ได้นะทำใหม่ได้แต่ต้องวางแผนดีๆ โอเคต่อไป หนึ่งสี่เจ็ดเส้นขี้โลภเส้นวัตถุเส้นหาเลยนะแสวงตามวัตถุภายนอกใช่ไหมต่อไปสองห้าแปดอ่าอันนี้มีความคิดเห็นไหม สองห้าแปดอันนี้มีความสองห้าแปดแต่ปีการกระทำมีไหมสองห้าแปดไม่มีคุณเอ็มหายไปหมดเลยขาดไปหมดเลย อ่าไม่มีสองห้าแปดอ่าใครมีเส้นสองห้าแปดบ้างเราคนเอาเราคุยคนที่มีกันยกมือ เงียบเลยไม่มีนะหรือว่าผมไม่ได้ขีดของตัวเองให้ขีดของตัวเองด้วยสิว่ามันมีเส้นไหม หรือว่าต่อจากที่การโอนเลขเมื่อกี้ก็ได้ มีไหม เอ่ออ่ามีใช่ไหมของคุณคุณออมสินมีสองห้าแปดสองห้าแปดนี่เป็นเส้นอะไรนะ เส้นอะไรเส้นอารมณ์เอ่อเส้นเขาเรียกว่า เส้นมนุษยสัมพันธ์คนที่มีเส้นเนี่ยพบเป็นคนที่ ใจอ่อนขี้สงสารคน สมมติว่าเรายกตัวอย่างความรักก็แล้วกัน ถ้าใครมีเส้นนี้ปุ๊บอยู่กันนานๆคบกันนานๆอยู่อันนี้ปุ๊บจะตัดจะเลิกจะหย่าจะล้างกันเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรนะสงสารเขาเอ็นดูเขาแล้วเขาจะไปอยู่กับใครเขานี่กันเนี่ยแต่อย่างของของคุณอันนี้เห็นไหม ของคุณเอ็มเนี่ยปีบวกมีความคิดมีแต่ปีลบไม่มี พอตัดเลิกกันเนี่ยปุ๊บความคิดเนี่ยไปแล้วนะนะมันจะความการกระทำเนี่ยปากไปแล้วเลิกก็เลิกหย่าก็หย่าแบ่งสมบัติกันตึ๊ดๆอ่าไปแล้วแต่ความคิดเนี่ยโอ้ยคิดถึงเขาอย่าขอโทษทีมาลองกองแงงมาลองแงงงงงแงงแงงอะไรเนี่ยขอโทษทีขอโทษทีอะไรเนี่ยอยากจะมาขอโทษจะกลับคืนดีกันนะแต่มันไม่ได้แล้วปากเราไม่มีละถือว่าเป็นคนที่ตัดก็ตัดขาดเลยนะคนที่ไม่มีสองห้าแปดเนี่ยเป็นคนเลือดเย็นจะเป็นเลือดเย็นที่เฉียบขาดที่ว่าไม่สนใจความรักนี่ไม่อันนี้เท่าไหร่นะเราไม่ไปแต่ว่าความคิดเนี่ยเรายังวางไม่ลงแต่การกระทำเนี่ยเราไปแล้วไปแล้วไปไหนก็ไปแล้วปล่อยวัดไปตัดหารไปแล้วลืมแต่ความคิดมันมีคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเก่าๆอะไรนะไปโน่นไปจิบน้ำกาแฟกาแฟเนี่ยมันมันจะมันยังตัดวางไม่ลงอ่ะความคิดวางไม่ลง แต่ถ้ามีทั้งถ้ามีทั้งปีบวกปีลบโอ้โหพวกนี้นะจะระวังนะคบใครอยู่กับใครมีกุงมีกิ๊กเนี่ยต้องระวังเพราะอะไรเวลาตัดเนี่ยมันทรมานมันเหมือนกับมีดดาบหรือว่ามันปักหัวใจเราจะถอดจะอะไรปุ๊บเนี่ยถอดไม่ได้หรือว่าเนี่ยมันมันมันเจ็บจะถอดก็เจ็บจะแทงก็เจ็บอะไรทำนองนี้เป็นไหมเป็นไหม เป็นหรือเปล่าอ่าแต่ถ้าไม่มีนี่ดีนะแต่ถ้าเราไปคบคนเนี่ยเจอสองห้าแปดเราก็ต้องเตรียมใจนะเวลาเลิกรากันนะพวกเขาไม่เขาจะมาขอคืนดีไม่ยินดีแม้แต่โทรศัพท์แม้แต่ขอโทษแม้แต่อะไรไม่มีเลยนะอ่าสองห้าแปดนี่เป็นเส้นอะไรนะเป็นเส้นอ่าความความสัมพันธ์อ่าเส้นอารมณ์เส้นอะไรอ่าเรามาดูได้นะว่าเราเกิดมาเนี่ยเรามีเส้นไหนบ้างถ้าเรามีเส้นวัตถุเราก็จะมาแสวงหาด้านวัตถุเยอะเรามีเส้นอารมณ์เราก็จะหมกมุ่นในความรักความใคร่ความอะไรเนี่ยว่าปัญหาเรามีเส้นสามหกเก้าอ่าครับต่อไปเป็นเส้นสามหกเก้า อ่าสามหกเก้าเนี่ย ศูนย์ไม่ถึงนะสามหกเก้าอันนี้มีมีสาม มีสามมีหกมีเก้าแต่นี่มีสามมีเก้าไม่มีหกอ่าอ่าใครมีเส้นสามหกเก้าบางยกมืออ่าหลวงพ่อมีเส้นนี้เส้นปัญญาอ่าฟิวเอ่อเอ่อฟิวดอมหรือว่าเส้นปัญญาเนี่ยฟิวดอมหรือว่าอะไรเส้นปัญญาเส้นปัญญานี่เป็นเส้นที่ว่าคนนี้สมมติจะเป็นพระเป็นเจ้าพระเจ้าจะมีเส้นหนึ่งสองสามหนึ่งห้าเก้าสามหกเก้าเนี่ยสมมติไปดูเลยจะมีเส้นเส้นสามเส้นเนี่ยเป็นพระนี่สมมติเส้นปัญญาอ่าเส้นปัญญากับเส้นเพชรฟุ้งซ่านนี่มันพอๆกันนะอ่าบางทีไม่ลงมือทำมีแต่คิดคิดคิดเนี่ยมันเป็นฟุ้งซ่านไปอ่าแต่ถ้าอะไรนะลงมือทำปุ๊บเป็นปัญญาเกิดเลยอ่าเหมือนกันอ่าใครมีแบบนี้บ้างมีสามมีเก้าหกไม่มี อ่านี่มีไม่มีหกนะอ้าวละเห็นละคุณอลิสาก็ยกมือละมีสามมีเก้าไม่มีหกพวกนี้ต้องอะไรนะ อ่า
Three six nine.
อ่า
Three six nine.
T six nine
Ah.
T six nine have T six nine no have six
He have.
he have T six nine อ่า he six nine good yeah T six nine freedom อ่า
Yeah, both, both. Think.
freedom อะไร
Oh, freedom.
freedom อ่าเป็นเส้น ปัญญา
Freedom apa? Bebas finansial.
printer printer อ่าเส้นปัญญา
Millionaire, millionaire,
อ่า
Millionaire.
Sifu.
อ่าฮะ
Millionaire, millionaire.
อ่า对对对
<laughs>
อ่าเส้นปัญญาถ้าเขาไม่มีแบบนี้ก็ต้องอะไรนะต้องเสียสละก่อนเสียสละไงไหมเราไปเสียสละบางคนเนี่ยถูกหลอกไปก่อนละพอหลอกปุ๊บฉลาดปั๊บเลยเออไปทำบุญปุ๊บฉลาดปั๊บเลยสังเกตแล้วเนี่ยถ้าจะฉลาดเมื่อไหร่ต้องไปเสียตังค์ก่อนซื้อหนังสือเล่มหนึ่งอ๋อไปอ่านดูไปเรียนคอร์สนี้จ่ายคอร์สนี้ปุ๊บโอ้หมื่นสองหมื่นสามหมื่นโอ้ฉลาดขึ้นเลย เนี่ยคนที่รู้ตัวเองเลยต่อไปเนี่ยทำไมเราไม่ยอมจ่ายยอมเสียยอมอะไรอ๋อเพราะเราไม่ไม่อยากจะจ่ายไม่อยากจะอาตมาชอบนะคนจีนคนหนึ่งนะเขาแก่แกว่าเอาเงินไปซื้อปัญญาแล้วเอาปัญญามาหาเงินบางคนเนี่ยเอาไม่ยอมไปลงทุนเอาไปซื้อไปหาความรู้แต่ก็จะหาเงินมันไม่ได้นะเหมือนกันวิธีของพวกแลนด์มาร์คนะ แอล เอ็น แอล พี เนี่ยป๊บโหเขาเก็บค่าคอร์สอะไรพวกเนี้ยในอันนี้ที่จริงมันก็ตระกูล เอ็น แอล พี เหมือนกันนะโปรแกรมที่เนี่ยคนมาเรียนเนี่ยเรามาเปลี่ยนโปรแกรมให้เขาเขามาถอดรหัสชีวิตเรามาใส่โปรแกรมใหม่ให้เขาพอใส่โปรแกรมปุ๊บเขาเปลี่ยนความคิดปุ๊บเดี๋ยวเขารวยแล้วเราไม่ได้รวยหรอกแต่นี่แหละบางที เลขหกนี่คือว่าพอโดนหลอกปุ๊บจ่ายตังค์ปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยฉลาดขึ้นเลยปัญญาเกิดเลย เป็นไหมเป็นไหมของเรานี่ถ้าโดนโดนหลอกหลอกมาบ่อยๆหลอกปุ๊บโอ้โหเราฉลาดเลยนี่แหละเราต้องขอบคุณคนที่มาหลอกเราบางคนเนี่ยโดน call center มาแต่วันนั้นอาตมาก็โดนนะพระก็ไม่เว้นเหมือนกันโทรมาบอกอันนี้รู้จักคนนี้ไหมเราไม่รู้จักชื่อนี้รู้จักไม่รู้จักอ้าวไม่รู้จักแล้วว่าอันเนี้ยเราไปเปิดบัญชีให้เขาหรือเปล่าไม่ได้เปิดแล้วเปิดบัญชีอะไรบัญชีกรุงเทพเปิดที่ไหนนนกรุงเทพอาตมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยอาตมาก็คุยกันเป็นครึ่งชั่วโมงเอ๊ะอาตมาว่ามันเป็น call center หรือเปล่าในใจก็คิดนะแต่มันบอกว่าเป็นตำรวจสายสืบมานี่นี่นะโอ้โหคุยกับครึ่งชั่วโมงดีไม่รู้มันดูดดูดตังค์มาหายไปยังไม่รู้อ่าตอนหลังเนี่ยโอ้อาตมาไปให้คนเนี่ยนี่เอาไปนู่นลงไปลงตัวเฮ้ฟังหน่อยสิมันมันมาบอกว่าอาตมาไปเปิดบัญชีม้าอะไรให้คนอื่นโอนตังค์อาตมาบอกว่าไม่ไม่ไม่ทั้งนั้นรู้จักคนนี้ไม่หมดเอ๊ะทำไมแกมันยังมาถามนู่นถามเนี่ยคนลงไปอ่ะพอดีเอาอาจารย์อันนี้เป็น call center รีบวางเลยอ่าอ่าคนนี้ฟังปุ๊บ อยู่ไหนทำอะไรมานี่เออว่ามันมันเป็นตำรวจนะแกรีบวางสายเลยเลยโทรมาอีกรอบหนึ่งอาตมาก็ไม่รับสามรอบตอนนี้โทรศัพท์ใหม่ๆเนี่ยเบอร์แปลกๆเนี่ยอาตมาจะกลัวๆอยู่นะเพราะว่าโดนจะโดนตอนนั้นปุ๊บใจเต้นตุ๊บๆๆๆเลยเพราะนึกว่าจะโดนอะไรตำรวจสายสืบมาอันนี้อ่านี่แหละสามหกเก้านี่บางทีต้องโดนหลอกบ่อยๆนะถึงจะฉลาดอ่าถ้าเราไม่โดนบอกหรือจะไม่ภาษาจีนเลยว่านะพ่อสายเซียวใจเห็นไหมคนจีนเนี่ยเขาจะถือหลักเกณฑ์ว่าถ้าโดนหลอกโดนอะไรเนี่ยพ่อสายเขาว่าสะเดาะเคราะห์ไปสะเดาะเคราะห์ไปอ่าเหมือนกับถ้าเราโดนสะเดาะเคราะห์ไปปุ๊บเราฉลาดขึ้นละทีนึง แต่จะโดนสะเดาะสะเดาะเคราะห์ไปเยอะมากนะถ้าถ้าบางคนที่โดนเป็นหนักเกินไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะโอเคหนึ่งสามหกเก้าต่อไปเรามาดู หนึ่งห้าเก้าใครมีบ้างหนึ่งห้าเก้า เส้นนี่เส้นขยันทำงานเส้นแบบบ้างาน คุณเอ็มนี่งานนี่แบบว่าบ้านะดูเลยนะทำไม่เสร็จไม่เลิกไม่ไม่พักไม่หยุดนะสังเกตไหมแรงงานนะพอทำงานปุ๊บนี่ต้องทำทำทำเพราะว่าเร่งละเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่มาวันนี้มากี่คนเนี่ยรถสองคันน่าจะเยอะอยู่นะเมื่อวานกับวันนี้น่าจะพอๆกันเพราะว่าวันที่วันพรุ่งนี้เห็นว่าต้องเทละเทพื้นละนะเพราะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราก็จะฝังศิลาฤกษ์ไว้ตรงกลางเราต้องเร่งนะเขากำลังมามัดเหล็กเนี่ยคือว่าบ้างานเราทำงานต้องแบบว่าเอาจริงเอาจังแบบนี้คนที่มีหนึ่งห้าเก้าแต่ถ้าใครไม่มี หนึ่งเส้นหนึ่งห้าเก้าแม้แต่มีแต่หนึ่งกับเก้าไม่มีห้า
อาจารย์ อาจารย์หนึ่งห้าเก้ามันเส้นบ้าพลังป่ะอาจารย์
บ้าพลังใช่เส้นบ้าอำนาจไม่ใช่
เออบ้าพลังนะงานไม่เสร็จไม่กินข้าวกินปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่บ้างาน
เออ เออบ้าพลังนะ
ทำงานไม่รู้จักหยุดจะหย่อนเลยแบบว่าไม่เสร็จไม่เลิกไม่อันนี้ไม่สำเร็จไม่เอาไม่เลิกไม่กินข้าวเลยเนี่ยเส้นนี้ขยันแต่อย่างของคุณเอ็มเนี่ยความคิดมีนะแต่การกระทำเนี่ยไม่มี ก็ดูดูใจดูแต่อารมณ์เหมือนกันโอ้ยวันนี้ฝนมันตกเดี๋ยวสายๆก็ออกบ้านเอ๊ะเดี๋ยววันนี้แดดมันร้อนเดี๋ยวค่อยทำเย็นๆก่อนนะคือว่าเขาว่าถ้าใครไม่มีเลขห้าจะมาบอกว่าแล้วแต่อารมณ์วันนี้อารมณ์ไม่จอยไม่ไปละ
บางวันก็เหมือนคนละคนอะบางวันขยัน
วันนี้อารมณ์ ใช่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 นี่ไงความคิดเนี่ยมันมีขยันเส้นขยันบางทีคิดเนี่ยแต่อันนี้มันแล้วแต่อารมณ์ดูอารมณ์ดูแดดดูฟ้าดูฝนดูดูดูเอ่อ
เหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่คนเดียวกันเลย วันหนึ่งนี่ทำงานแบบบ้าจนเสร็จเนี่ยอีกวันหนึ่งหยุดก็คือไม่ทำ
เอ่อ แบบว่า แล้วอีกงานหนึ่งเนี่ยเขาว่าหนึ่งห้าเก้ามันต้องดูว่างานที่เราทำเนี่ยถูกบังคับหรือว่าหรือว่าเราเต็มใจหรือว่าเราชอบหรือว่าถ้างานที่เรารักเราชอบเนี่ยใครมาโทรศัพท์ไม่รับใครมา มาไม่คุยไม่อะไรเรารักเราชอบเราจะทำได้ดีแต่งานไหนเนี่ยเราไม่รักไม่ชอบเนี่ยคนมาบังคับเรามาให้เราทำเนี่ยเราก็ไม่เอาเอาให้เงินเยอะๆก็ไม่เอานี่มันดูว่าตามใจตามอารมณ์เรานะมาดูงานก่อนว่าเราชอบไหมอะไรเนี่ยนะเป็นไหมเป็นไหม หนึ่งห้าเก้าจะเป็นอย่างนั้นนะอ่านะก็เราไปโฟกัสเราดีๆว่าอ๋อตอนนี้เราชอบรหัสชีวิตหรือเปล่าถ้าไม่ชอบอย่างบางคนเนี่ยมาเรียนมาฟังอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเพราะว่าใจมันไม่ใส่แต่เพราะว่ามีใจใส่ปุ๊บโอ้โหเรียนถึงเที่ยงคืนเอาไม่เอาเรียนถึงสว่างเอาไม่เอาเพราะว่ามันมันตื่นตลอดมันเรียนแล้วมันสนุกอะไรมันมีใจแต่บางคนเนี่ยไม่สนใจไอ้รหัสชีวิตมันจะไปทำเงินทำงานทานทำอะไรนี่ได้บอกมันมันน่าจะทำเงินทำอะไรไม่ได้เอาเอานวดดีกว่าอะไรนะมันก็จะคิดไปเออมันไม่มีใจที่จะใส่ที่จริงเหมือนกันอาตมาไปเรียนรหัสชีวิตเนี่ยอาตมาก็อยู่นั่งหลังเหมือนกับอาจารย์นั่นน่ะอาจารย์เจ้าผิงนั่งไปหลับไปตื่นไปหลับไปพอครูคุยพูดถึงเลขอาตมาปุ๊บอาตมาก็สะดุ้งตื่นเฮ้ยมันโดนดีเว้ย